สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตแผนขึ้น สองพัน ในซีซั่นนี้กันดีกว่า จริงๆก็ขึ้นมาสองรอบแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ทำอะไรก็เลยเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ แพ้ก็โดนตบลงมา พันเก้า พันแปด พันเก้า เออ ก็เดี๋ยวมาพยายามรอบที่สามแล้วกันในคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูแผนกันด้วยเนี่ย ชนะ สองร้อยเจ็ด เสมอ ห้าสิบ แล้วก็แพ้ สามสิบแปด ก็เล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ ฤดูกาลนี้ ก็ win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแผนที่เล่นกัน แผนจะเป็น สี่ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะ ถ้าดูตามรูปนะ ก่อนจะมาดูแผนผมก็แผนผมได้มาจากพี่แจ็คนะ Enter ห้าเจ็ดศูนย์ ฝากไปติดตามพี่แจ็คด้วย ช่อง Enter ห้าเจ็ดศูนย์ นะในทั้ง YouTube ใน TikTok นะ แผนนี้ผมได้มาจากพี่แจ็คก็พี่แกไลฟ์สดอยู่เป็นประจำนะใน YouTube ไปติดตามได้ ก็ไปพูดคุยมีเทคนิคดีๆมากมายไปคุยกันได้นี่ เดี๋ยวมาดูแผนเขาก่อนว่าเป็นยังไง โดยแผนที่เขาใช้ก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง เหมือนกันนะ ผมก็ไปเลียนแบบเขามา แต่เขาจะเป็นด้านข้างจะเป็น เอ็ม เอฟ นะ ของผมจะเป็นปีกนี่เขาเป็นเขาเป็นเนย์มาร์กับเมสซี่ ผมเป็นเปดี้กับเซดอฟนะ เซดอฟมาอยู่ตรงกลางก็สลับกัน ก็เอามาปรับใช้เพื่อความถนัดนะ ส่วนหน้าคู่นี่เป็นโรนัลโดเหมือนกุลิตเหมือนกันเลยนะ <laughs> เน้นตัวสูงใหญ่ก็ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากไปติดตามพี่แจ็คด้วย ส่วนแท็กติกผมไม่แน่ใจนะ ลองไปถามพี่เขาดูในช่องก็ได้ เขาไลฟ์ช่วงบ่ายๆเย็นๆประมาณเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวมาดูแผนของผมต่อ ผมจะใช้โค้ชเป็นสไตล์ long ball counter นะครับ เดดิเย่เดชอง สี่ หนึ่ง สาม สอง นี่ จะจะเป็นกล่องคู่เซนเตอร์สองตัวแล้ว แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นเกมรับทั้งคู่นะครับ Defensive Full Back แล้วกลางรับเป็นแฟรงค์ไลการ์ด กองกลางเป็นแม็กโทมินีนะ เป็น box to box นี่เป็น box to box แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเป็นเอ่อเปรดี้กับเซดอฟ ก็สองตัวนี้แม่งพลังเหมาะกับเล่นปีกมาก ได้ทั้งเกมรุกเกมรับ เนี่ยเห็นไหมเป็น box to box ทั้งคู่เลย เนี่ยเห็นไหมได้ทั้งรุกทั้งรับ speed เก้าสิบเห็นไหม speed เก้าสิบ อันนี้ก็ speed เก้าสิบ speed คู่เลย ก็คือแผนนี้แม่งแน่นมาก เนี่ย เนี่ยสามตัวเนี้ยลงมาช่วยเกมรับด้วย ส่วนกองหน้าคู่ก็จะเป็นรุดกุลิต นี่กระโดด เก้าสิบห้า หม่ง เก้าสิบเอ็ด นะ รุดกุลิตแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดพระเอกของเรา เพิ่งเปิดมาได้ก็เล่นเยอะนะนะ นี่ยิงไปแล้ว แปดสิบเอ็ด ประตูลง ห้าสิบหก นัดนะ ตอนเล่นน่ะแม่งเหมือน เหมือนไม่มีอะไรอะนึกออกปะแต่แม่งยิงได้เรื่อยๆ เออ งงไหม เหมือนไม่มีอะไรแต่ยิงได้เรื่อยๆ มันหาช่องดีนะ โรนัลโด แล้วก็สำรอง อันนี้เบลเพิ่งได้มาเมื่อวานเลย อยู่ในคลิป short ไปไปดูได้ในคลิป short ไม่ลึกไม่ลึก ก็ยังไม่มี skill ใส่นะ ใส่ double touch ไปอย่างเดียว เอาไว้สำรองกันแล้วกัน แล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าเข้าแผนเข้ามือด้วย เพราะเล่นเล่นไปแค่หกเกมนะ ยิงสองลูก ก็เน้นสำรองไปก่อน skill ไม่ค่อยมีใส่ นี่สำรองก็เมสซี่ เดมเบเล่ โมซาจริงๆเดมเบเล่นี่เก่งเก่งเป็นตัวจริงได้เลยนะ แต่ว่า อาทิตย์นี้เรามีโรนัลโดไงเราเลยเล่นโรนัลโดก่อน นี่ประมาณนี้วิตินยาเดยอง แล้วก็กาเบรียลนี่เอาไว้ เจอพวกสายมงนะ ไว้กันลูกมงพวกโคเลอร์เงี้ยมีแอเรียลฟอร์ส แล้วก็ดุมฟี่ดุมฟี่เอาไว้แก้เกมเผื่อเกมไหนโดนนำต้องการแบ็กบุกก็ดุมฟี่ลงมาแก้เกม ฝั่งเดียวก็พอละ ส่วนแท็กติก แท็กติกที่ใช้จะตั้ง Defensive ไลการ์ดไว้นะ เพราะว่า ไลการ์ดล่างนี้เป็น บิวอัพนะ นี่บิวอัพเห็นไหม ถ้าไม่ตั้ง Defensive ไว้ขึ้นไว้นู่น ไปยืนคู่กับกุลิตนู่นเพื่อนกัน แล้วก็ Counter Target โรนัลโดนะ ให้สมกับชื่อว่ารอยิง <laughs> รอยิง โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเกมกันเลย เออ ประตูลืมบอกประตูเป็นดีด้านะ ดีด้า ก็พอใช้ได้ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ถึงกับท็อปเหมือนชไมเคิลแต่ก็ใช้ได้ มา ลุย มาเจอ ดี สอง แต่เขาเขาอาจจะเป็นอดีต ดี หนึ่ง ก็ได้นะ เราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมล่ะ อย่าประมาทอย่าประมาท เจอบาร์เซโลนานะ เราแมนยูอุ้ย เราโหเล่นมาจะอาทิตย์แล้ว มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่ากี้เนี่ย โรนโดเราไม่ได้ใส่เบอร์เจ็ดชิบหาย <laughs> โอ้โหพลาดเลย เออ จริงๆผมเล่นไม่เคยเปลี่ยนเบอร์เสื้อนะ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ อ่ะแล้วเจอหลังสามด้วย เนย์มาร์กับเมสซี่ big time นะ โอ้โห ทีมเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็เออ เราจะไม่เปลี่ยนนะ แผนเดิมเลย เนี่ย แผนเดิม แผนเดิมเลยเนี่ย เนี่ยแล้ว เขาเป็นเนี่ยเนย์มาร์กับเมสซี่มายืนปีกใช่ไหม แล้วก็จะมีคอยเนี่ย เปดี้กับเซดอฟคอยสกรีนก่อนเวลาเจอพวกพวกนี้นะ เมื่อก่อนเราเล่นสี่สองหนึ่งสามใช่ไหม บางทีปีกเราอยู่ปีกบนแม่งอะ ยืนเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับก็เหมือนเปล่าประโยชน์บางทีนะ อันนี้ก็ลงมาช่วยเกมรับได้แต่ตอนสวนกลับก็จะช้ากว่าแล้วก็มีข้อดีข้อเสียต่างไป ก็ดีอย่างเสียอย่าง
Well, hello and welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing. Red is the colour, the only colour.
ที่
We bring you this game, of course, from Old Trafford, Manchester.
คอตตากุต้า
We have already started here.
ไปเซดอฟ
Interesting ball.
โรนัลโดเสียงเกม
He's intervened well there.
ดังว่ะ เดี๋ยวรอ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
รอ
Well, Peter, I've been hugely impressed with what I've seen so far from this guy, Jude Bellingham.
บอลตายแป๊บหนึ่ง
You don't become a regular at one of Europe's leading teams at seventeen unless you're very, very special.
เฮ้ย หนีไม่ ฟาว
And he's the epitome of if you're good enough,
นี่ไงซีด็อก
you're old enough.
Yes, they'll certainly be leaning heavily on him.
ไม่มี special นี่ว่าโอ้โห ลืมไหมไม่มี special
Mbappe.
มันเลยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
Out to the left it goes. Oh, perfectly measured that.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Terrific header!
เคลียร์ เคลียร์อย่างเดียวอยู่หน้าประตูอะ
And he's there to get it away. De Jong. Bellingham.
เบลลิง แฮม
And he's been shifted off it.
ไปดีไปดิอืมโอ้โห
That pass isn't the best.
แรงไป
I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game.
Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say. Both
ติดจุด
must have come in with a view of, of not making any early mistakes.
เดี๋ยวเราขอหลุด สักที หนึ่งนะ
So we're seeing some conservatism here.
ถ้าแกะจากกองกลาง เข้าไปได้หลังเขาก็เหลือสามอ่ะ
Hops for safety. Bellingham. Barcelona looking to pass their way through. Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup. Back into the middle. Van Dijk did well to emerge with the ball.
เห็นไหมปีกมันจะเติมช้าข้อเสีย
That's a contest to keep an eye on.
เพราะมันลงมาช่วยเกมรับอยู่
Now it's Pedri.
บูเลต เฮด
Pedri crosses. Big header! In he goes again.
ไม่
Oh, that's another chance!
เอ้า เอ้าโอ้โหสามทีมันไม่ใช่พี่โดเป็นพี่ โดน่าจะเข้าไปแล้ว
Barcelona could count themselves very lucky there. They look fragile.
โอ้โห
Oh, the manager might turn blue here any second. He's probably sounding it right now.
ขอเบา เบาเสียงหน่อยอ่ะเสียงภาคมันดังไปนะแม่งมันมันตรงตัวไงเซดอฟมงเบาไปหน่อยที่เราเปิดคิดว่าจะเป็นพี่โดโฉบมามงเซดอฟตัดเข้ามาเฉยถ้าเป็นพี่โดติดบูเลตไม่น่าเหลือนะ
Still goalless. Messi. Bellingham.
เขาเล่นยิ่งไวนะ
Here's Mbappe. Pinches it off him. And here's Neymar. And it's Vieira. Vieira touches it back. De Jong is the team's great visionary.
นะเปดี้เซ ดอฟ ลงลงมารับอะแผ่นเนี่ย
Played back in.
You have to expect that from everyone.
โอ้โหฟาวครับ
Oh, he's going to be pulled back for that one.
กลางเราจะแบบแน่น ปึกเลย
Oh, he's taken it.
ไปคริสเตียโน่ไม่ทันวะแทงยาว
Nicely intercepted.
balance มี balance มีมี balance ดีจะลุกไวนะ
Neymar.
เวลาเสียหลัก
Out of play for a throw.
Vieira. Bellingham. And here's Mbappe.
ยากเนาะ ไป
Pedri.
ยกมา
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
Van Dijk, a player who needs no introduction. And it's Messi.
เขาพยายามจ่ายออกข้างนะ
That has not gone well.
ไปดีสวน กุลิตมันชะงักนิดนึงว่ะ
Yeah, he's going to be
แต่เขาเป็นตุ ลามด้วยเราน่าจะไม่แซง
Van Dijk.
น่าจะแซงยากอยู่ตุลาม
De Jong. Passes coming off in quick succession here.
speed เก้าสิบ บวกบวกเก้าห้าแล้วมั้ง
Shevchenko.
ถ้าอัพ auto ก็แม่ง speed เป็นร้อยอ่ะ
And it's Cristiano Ronaldo.
จะไม่รู้เขาอัพสายเซนเตอร์หรือเปล่า
Pedri.
Ready ไอแม็กโทมิเนตัดรีบไปว่ะ
De Jong.
บางทีเลี้ยงรอก่อนก็ดีนะ
Stood up well to him there.
คริสเตียน
Big chance!
โน่ ยิง เลย
The keeper has reacted superbly there.
Cristiano Ronaldo actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. Well, look, they know they've got a height advantage and it's time for them to use it.
เลือกเป็นฟาโพส นะเราจะมงเสา สอง โยนไปเสาสองแล้วมงเข้าใน อุ้ยแรงไปปะวะ อ่าไม่แรงไม่แรงได้อยู่มง
Oh, he had to make that, and he did make it.
นัวนัว อ้าวติด
And now a sudden chance to counter.
มาเด้แม็กโทมิเนเตอร์คนเหล็ก
Engages and forces him off the ball.
เซดอฟอืมอย่าอย่าอย่านะ
Still looking for the first breakthrough, and it is nearly half-time now.
ออกมาเมสซี่แล้ว
Messi.
นี่ติดมาลดินี่โยนขึ้นหน้าเลยกุลิต พักบอล
Has a look and plays it forward.
มงให้โด ได้อยู่สวย
Ah, he's had it taken off him.
โดนแซะโดนแซะ
Just five minutes left until the break.
ติดรายการให้เปรดี้
Now that's well seen too. McTominay. And here's Cristiano Ronaldo.
จะพลิกไปยิงเองนะโด
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
เปาโลมาดินี่ให้เปรดี้ดีกว่า
Pedri, he is through here.
เข้าไหมเข้าไหมไม่เข้าเดี๋ยวเปิดนะ เปิดดิ โด
There's the end of the first half. But it has been a half largely of could-haves and should-haves. Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal.
เราครอง บอลน้อยมากนะ อ่า
But it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet. At the break,
เดี๋ยว เราเปลี่ยนเป็น
it's nil nil. An intriguing half, lacking only in goals.
อ่าซาร่าดีกว่าซา ร่า
The score nil nil.
เป็นเบลไหมเบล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  แทนมิโดไป โหตั้งด้วยอ่ะ เบลมาใหม่อ่ะลงหน่อย มี super sub ใช้พลัง super sub เบลนะ
And we're underway again. So neither side has yet broken through.
นี่ไงเบลเอาเรื่องแล้ว
Bellingham does well to get it back.
จะ ยกให้กุลิตโดนก่อน
Yeah. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Pedri. And here's Bale.
เบล เลี้ยงเยอะไป
Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. Van Dijk kept his eye on it, and he's there.
ตุ้ม
That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
เบลนี่ยังต้องไปใส่ sole control เพิ่มนะ
Well, they're certainly pressing with purpose here. Van Dijk kept aware,
sole control ฟิปแฟบ
and it is reclaimed easily.
จะได้แบบพลิ้วๆหน่อย
And here's Mbappe.
เออยิงเลย
Mbappe!
ยิงเลย
And a terrific save from the keeper.
Mbappe is offering a wry smile there.
เวลา
Messi plays it short.
เมสซี่
Manchester United do appear to have made a half-time change.
อ้าวไปดิ
I'll be fascinated to see how the change now affects their overall strategy.
โอ้โห เนี่ย สามปุ่มสามเหลี่ยมเป็นง่อยนะเวลาอยู่แดนตัวเองอะ ไปดิ
Pedri.
ไปดิส่งติดแน่
Pedri going full steam ahead down the left flank.
เดยองแม่งวิ่งไวยังวะ
Well, the defence proved infallible then,
เอานี่แม็กโทมิเนเตอร์
but that won't be the last they'll see of him.
เบล
Oh, that was vital.
เดี๋ยวสัก อีกอีกออกอีกรอบเดี๋ยวแก้เกมละ เปลี่ยนแผนได้
Well, they continue each to cancel the other out.
แต่แผนนี้เราไม่โดนปีกสองฟากเขาเจาะง่ายเห็นปะ
Oh, it's a promising build-up, this.
ไม่โดนเน ย์มาร์กับเมสซี่เจาะง่าย
Plenty of really nice passing.
นะมีปีกปีกเราก็ปีกเราก็ไล่ตามเห็นปะซาร่าก็ไล่ตามนะเห็นปะ
Bellingham. And still, we await the first breakthrough. Oh, now here's an interesting matchup.
ไป อันนี้เนย์มาร์เขาก็ไล่นะ
And this is Mohamed Salah.
แต่ถ้าเป็นเซดอฟมันจะครบเครื่องว่าไงนึกออกไหมได้รับด้วยซาร่ามันจะ
Pedri.
เกมรับไม่ค่อยได้ เปรดี้โอ้โหเปรดี้
De Jong.
ค่าจบสกอร์มันไม่
Manchester United are, of course, in a position to go to the bench should the need arise.
เยอะนะเปรดี้ น่าจะเจ็ดสิบ
Messi. And it's Shevchenko.
เห็นไหม สามเหลี่ยมเป็นง่อย
Expected better, and so did he.
จริงปุ่มเวลาอยู่ในแดนตัวเองอะ
Mbappe! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
แต่มันก็ลืมตัวทุกทีอะรู้ว่ามันส่งไม่ดีก็ลืมตัวกดทุกทีแหละ สัญชาตญาณ
They've got to be quick moving this forward.
ไปซาร่า
That's positional gold, the utilisation of space.
เอ้ากุลิตมึงหยุดวิ่งทำไม
Very nicely done.
ยิงแม่งเลยเอ้า
Hits one!
เมื่อกี้กุลิต หยุดกุลิตหยุด
It's loose now, and they want to get it back.
วิ่ง เบล
And he's following up!
ซาร่าก็เลยไม่รู้จะส่งให้ใครนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว เอา ซาร่ามาเล่นตรงนี้เป็น hole player นะสอดลีมาก แล้วก็เอาเป็นอ่านี่แล้วกัน Deep Lying Forward ไปเล่ แล้วก็ เปรี่เปลี่ยนเป็นเมสซี่นะ แม็กทอมเปลี่ยนเป็นจูดเบลลิงแฮม เพิ่มเกมลุกให้มากขึ้น ตรงจูดผมจะเอาเป็น ซี เอ็ม เหมือนเดิมนะตอนนี้เพื่อลงมาช่วยรับหน่อย Hole Player นี่ ซี เอ็ม ก็ได้นะ เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้ Hole Player
Substitution on the field. Number five,
Manchester United have their second corner now.
Gullit. Number eight, Pedri.
ซาร่าเลยเปิด
Number fourteen, McTominay. Coming on the field, number nine,
Goes in for the header!
Pele. Number ten, Messi. Number three,
Barcelona have the chance to go the other way.
Bellingham. Substitutions taking place.
Closing in on the last quarter of an hour. Bellingham.
ยิง
Oh, shooting chance!
<laughs>
Really well taken goal.
มือ แตก
Finally the breakthrough.
มือแตกดิชไมเคิลใช่ ไหม
Well, you can see what it means to all of them.
จูดหลอดม่วง
A frustrating game, but now they have what they wanted, and they're rightly pumped and ready to go again.
เห็นไหม เป็น ซีเอ็ม เอฟ แต่ว่า ก็บุกอยู่ดีนะ เพราะเป็น hole player
The movement so precise, the finish sumptuous.
เติมมาอยู่ดี แต่อาจจะเติม ช้ากว่าเอ็ม
Well, that's an example.
เอฟ นิดนึง
Mbappe! Oh, that could cost them.
เพราะพี่แกก็ลงจะลงมาลึกกว่า
Mbappe nearly produced the perfect retort. That can only be a means to have another go.
That's a decent clearance.
ไปแล้วเบล
Barcelona really might just end up kicking themselves after that. That could well have been it.
อุ้ยโหจะกด cancel ไม่ทัน
Oh, easy pickings there.
เห็นว่า
And if you have just joined us, still just one goal between them.
ส่ง เหลี่ยมส่งไม่ดีแล้ว
And the score is one nil. He's going for goal!
เขายิงแบบ
And that could have brought them level.
ไม่รู้ไม่มี จังหวะยิงดีๆมันก็เลยตัดสิน
That was extremely good focus from the keeper, and it could turn out to be quite a significant moment.
ใจยิงไปเลย เห็นปะ ยิงยิงตรงตัวหลายรอบ แล้ว
Messi.
And now they can spring out of defence.
มาแล้วจูด
He's got away.
โยน
He gets big.
โอ้โหเมื่อกี้โดโดอยู่ไม่มี จังหวะเปิด
And that would have been game, set and match.
สวยๆนะ พอโดออกมีจังหวะ
Yeah, he knew only too well that to concede then would have been...
เปิด อ้าว
There could be trouble here. It's Salah!
อ้าวขอบคุณครับ
Oh, taken with style.
บิวอัพขอบคุณครับ
And surely that does it.
ยึกยัก ด้วย
Perfect time,
<laughs> ขอบคุณครับ
decisive strike. That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball. Great hit.
Manchester United are doing very nicely, thank you.
To be expected, Peter. They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it.
Maldini. Van Dijk. Busquets.
นี่ไงนะ
There will be three minutes added time.
This is the time you need that pace.
Oh, and he's through the middle. Now it's Mohamed Salah. Neymar. That's a throw.
บอม
Thuram.
ไม่มีตัวสูงแล้วนะ
It's an inviting looking ball, that.
ลืมไปไม่มีตัวสูงแล้ว
Neymar. And it's Iniesta.
นะจูดดูจูดยืนเป็น ซี เอ็ม อะ
He's in a great position.
ลงมาลึกเหมือนกัน
And that's it. Manchester United can probably lay claim to the title of having been the better side here.
ลูกสอง นี้ได้ส้มหล่น <laughs> เขาส่งมา ให้
Certainly more results driven as they went about their business in an efficient manner.
ดูเราครอง บอลดิ นิดเดียว ส่ง บอลแปดสิบกว่าครั้ง
Mohamed Salah voted man of the match, and deservedly
เองเขาส่งร้อยเก้าสิบกว่าครั้ง
The areas shown on this map.
so.
Thank you for your cooperation.
Any reflections on what you've seen, Jim?
ลื่นนะค่อนข้างจะ ลื่นลื่นมากดูเน็ต
I think we just saw a team winning
มีตกไปนิดนึง ตอนต้นเกมแต่ที่เหลือก็
by playing to their strengths. There was a clear picture of what they set out to do, and the players were determined to deliver it,
ลื่นนะไม่ใช่ปัญหา ถ้าถ้าตก ตก นิดเดียวเงี้ย คือ กระตุกกระตุกกึกเดียวไม่เป็นไรเล่นได้
and they did.
So many thanks to Jim Beglin.
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นคลื่นทั้งเกมมันนั้นนะไม่ไหวหน่วง
That's all we have time for. Good evening to you.
นี่สองพันสองแต้มแล้วถือว่าสำเร็จแล้ว แต่หลังจากจบคลิปผมอาจก็จะอาจจะไปเล่นอีกนะ ไม่รู้ทำอะไรก็เล่นไปเรื่อยๆก็แพ้ก็ไม่เป็นไร สนุกสนุก แต่ว่ามาถือว่ามาอัดคลิปให้ดูแล้วกันว่าประมาณไหน ก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะคลิปนี้ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาลงให้ดูแล้วกัน ก็ใกล้เปลี่ยนภาคแล้วก็หวังว่าทุกคนโชคดีนะ ใครไม่เปิดโดเปิดเบลก็ขอให้โชคดีแล้วกันไปละบ๊ายบาย